โอ้โห มันอยู่ส่วนลึกของใจกลางบุหุบเขาเลยเรื่องไงวะเนี่ย โอ้โห เข้าไปใน ดินแดนลาวาร้อนละอุ แค่เห็นก็รู้สึกร้อนแล้ว ดื่มคูดิ้งซะหน่อย ไป ก็เก็บเห็ดหน่อย ข้างทางเก็บอะไรได้เก็บให้หมดนะ เพราะว่า อยู่ดินแดนใหม่ใช้ของอยู่แล้ว เก็บให้หมด โอ้โห ดูลาวานั่นสิ เห็นก็ร้อนแทนเลย ขุดซะหน่อย มักมีแร่ดีฮะ พวกแมปลาวาเนี่ย ไปตามรอยหิ่งห้อยฟ้าเราไปเนี่ย โอ้โห ร้อนเหลือเกิน ข้างหน้าจะมีเซเว่นไหมเนี่ย จะเข้าไปตากแอร์ซะหน่อย อยู่ดีแผ่นดินก็ไหว ไม่น่าจะมีเซเว่นแล้วล่ะ ไหนขอแอบดูซิ มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย อะชแวบ โอ้โห ใครลืมปิดแก๊ส โอ้โห ไฟพุ่งมาหน้าเกือบแหก โอ้โห ใครวะน่ะ ใครมาอยู่ข้างในวะน่ะ โอ้โห เดือดปะทุ มาดูใกล้ๆหน่อย
มีคนบุกอาสมข้าอย่างนั้นเหรอ
ได้ยินเสียงใครก็บ่นอะไรข้างในอสงอสมอะไรมาดูหน่อยดิ มองไม่ชัด ติดลาวา
ที่นี่คืออาสมของข้า เจ้าเป็นใครใหญ่จึงบุกรุกไอ้ดมที่ฟุดฟัดฟุดฟัดอือหือนี่มันกลิ่นปลาทูของยายจวนนี่ แกกล้าดียังไงบุกอาสมข้า แถมมีปลาทูยายจวนมาด้วย บังอาจ
ปะทูยายจวนเลยกูหิ้วไส้อั่วมา เออ จมูกมีปัญหานะเราเนี่ย ไปพบแพทย์นะ แต่ท่าทางและดูหน้าตาน่าจะหิว ไม่ต้องไปพบแพทย์หรอก หากับข้าวกินก่อน
หาว่าเราจมูกไม่ดี ดูถูกไลออนคิง
ทีโอต้า
ยอมไม่ได้
ราชาแห่งเพลิง
นะคือ เดี๋ยวมึงเจอกูเงี้ย
ขู่ซะน่ากลัวเลยไอ้ชิบหายมา น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน เสียงมึงเนี่ย เดี๋ยวกูจะตีให้ฟันหลุดเลย ชาร์จแล้วหวดเข้าไป หวดเข้าไป อืม ตีแล้วก็ชาร์จอย่างเงี้ยแหละ เอาหน้าเอาเขามันออกก่อน เอาเขามันออกได้นี่ เราสบายฮะ โอ้โห โกรธนะ โกรธท่วมไฟเลย ไอ้นี่มันมี ability ไฟรอบตัว เข้าใกล้เลือดลดเรื่อยๆใช่ไหมนะเนี่ย แม่งคุ้มข้างแล้ว โอ้โห โฉบ เก็บดาบนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะ ชาร์จดีๆอะ จังหวะชาร์จดีๆ แต่ตอนนี้เขาเดิบก่อน เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว เพราะเป็นมังกรโบราณนะ อย่าประมาทนะ แต่เรามากับเพื่อนนะไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้โห ระเบิดรอบตัว ออกมาก่อนนะ แล้วก็ การเกาะ แล้วก็เราก็กระชาก หน้าเข้าไป หนึ่งที โอ้โห กรีดหน้า หน้าเป็นรอยเลย แต่เขาไม่แตก ไม่ไป เฮ้ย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  ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้ครับ โอ้โห ท่าใหญ่ โอ้โห ดีครับเพื่อน สวยมากฮะ แหม แฟดพอดีฮะ มันร่วงฮะ ท่าเมื่อกี้นี่ ถ้าโดนนี่ทั้งแมปเลยนะครับ แรง ทีเดียวตายเลยนะ ต้องระวัง วันฮิตเลย แต่อันนี้ชาร์จไปก่อน ตีที่ข้อเท้า แล้วก็ชาร์จที่หางอีกทีเผื่อหลุด แหม ไม่ขาด ไม่เป็นไรฮะ ชาร์จไป โอ้โหตะคุบไปหลบไปเก็บดาบหาจังหวะดีๆอ่ะ อือหือ ผมไม่โดนวืด ยาโอ้โห ไม่เป็นไรอะเราเล่นดาบใหญ่เราต้องใจเย็นอะหาจังหวะดีๆแล้วเรา ค่อยทุ่มมันนะแล้วก็ชาร์จปูดก็ให้เรียบร้อย ดีเนาะ ชุดยังพอหนาอยู่กันไฟฮะนี่ถ้าชุดแพ้ไฟนี่ไปเลยนะบอกเลย โอ้โหพูดก็ให้ ชาร์จอีกหนึ่งทีโอ้โหจะได้สองทีแล้ว หันมาตีก่อน อ่าน้ำลายไหลอะเหนื่อยเหนื่อยอีกก็ ขอจามที่หน้า ขูดอีกทีโอ้โหไม่แตก เพื่อนเราฟันใหญ่แล้ว แผลดีฮะ โดนตบ แมวโดนตบกระเด็นไปเลย ไม่เป็นไรฮะ หาจังหวะ โกรธอีกแล้วฮะ หน้าดงหน้าแดงไฟเต็มตัว โกรธจัด อย่ามาโกรธเลย ผมเลยมันไปโกรธ เพื่อนเราก็ได้นู่นตีใหญ่เลย ผมนี่นานๆตีทีไอ้คนซอยอ่ะโอ้โห เป็นแรงนะ เป่าพูดเป่าพูดกับแปด หลบมาก่อนนะหาจังหวะอย่าไปรีบฮะเล่นดาบใหญ่อย่าไปรีบ หาจังหวะเข้าเดียวฮะ อุ้ย อืม ไม่ถึงโอ้โหวืด ไม่เป็นไรฮะ มันบินไปไหนฮะอ๋อหนีฮะน่าจะหนีโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน โอ้โหไม่เพื่อนเราฮะเรียบร้อยนะฮะ เจอเปลวไฟจากนรก เผาไปเลยฮะ ตัวเป็นผงธุลีไปเลย ไม่เป็นไรฮะเหลือเราคนเดียวฮะ เราล่อซื้อไปก่อนนะจนกว่าเพื่อนจะกลับมา โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ มันเป่าปูดทีหายไปเลย แรงมากครับมังกรโบราณเนี่ยน่ากลัวยิ่งตอนโอ้โห แล้ว ความพิเศษของมันคือมันเล่นกับฉากได้ไหมเห็นคุณเห็นลาวาไหม ตรงพื้นเนี่ย ลาวามันโพยพุ่งตลอดเลยเนี่ย โคตรโหด น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเลยเราต้องใจเย็นนะใช้สมาธิสูงนะ เฮ้ยโอ้โหตายท่านี้ไม่รอดโอ้โหดูเลือดเนี่ย โอ้โหดวงดี ไม่งั้นผมก็ไปเหมือนกันนะเมื่อกี้โดนเต็มๆนะ โอ้โหไม่ไหวหนีก่อนหนีก่อนนะ กินเลือดนะ มันเล่นกระฉากได้ด้วยฮะคือมันสามารถเรียกลาวาที่พื้นขึ้นมาด้วยได้ด้วยฮะ มันระเบิดระเบิดใกล้ฮะ โอเคเรา เรียบร้อยแล้วเพื่อนน่าจะมาแล้ว โอเคเพื่อนมาถึงแล้ว เราทำการ งับหาง ปึ๊บ โอเค ขูดหางก่อน โอ้ยไม่ได้สะบัดออก แหมโดดโดดดีจริงสิงโตแล้วมันจิงโจ้วะเนี่ย โดดดีจริงเลย ทำไรเป่าปลูดเขาให้เดี๋ยวหลบข้างหลังอะ เดี๋ยวเรารอมันต้องลงอะเดี๋ยวเราชาร์จแล้วปึ๊บ พระอ้าว ดันไปลงรู้เนี่ยรู้มากนะนึกว่าจะลง ตรงนั้น งับอะไรฮะงับ จะเอาหางมัน หางก็เล็กเหลือเกิน โอ้โหหางก็เล็กเลย คำรามแล้วสงสัยเพื่อนเราตีโมโหแล้วจะเอาหางมานี่ อะไรโอ้ย เป่าเรียกกระชากเขาเข้ามาเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเราตี ตีซะมันตายเลยฮะ หน้าแหกเลย โหดจัด ขอแล่หน่อย แม่โหดเหลือเกิน เอาละมาล่าเจ้าสิงโตน้อยอะไว้วิดีโอหน้าเรามาเจอกันใหม่ไปละสวัสดีครับผม